สวัสดี FC ทุกท่านครับพี่น้องครับ ช่องดุษฎีชาแนล หาอยู่หากินครับ มื้อนี้ออกมาสวนครับ นี่คือสวนของผมเองครับ รีวิวเบิ่งสวน ในสวนเนี่ยก็จะมีต้นผักหวาน นี่ผักหวานป่า ผักหวานป่านี่ใบมันแก่แล้วนะครับ ยังบ่ได้ริใบเก็บใบออก ต้องเก็บใบแก่ออก พาพี่น้องเบิ่งสวนครับ ในสวนเนี่ยก็จะมีผักหวานอยู่สี่ต้นห้าต้นนะครับ ต้นใหญ่นะครับ สวน เวลาเก็บก็ขึ้นกำแพงแล้วครับ ง้อยกำแพงนี่แหละ ขึ้นไปบนกำแพงแล้วก็เก็บยอดริออกนะครับ ในสวนเนี่ยก็ให้พี่น้องเบิ่งสวนครับ มีมะละกอ มีบักม่วง มีขนุน หรือว่าบักมี่ มีบักนาว มีขี้เหล็ก มีผลไม้หลายอย่างครับในสวนนี่ให้พี่น้องได้เบิ่งครับ เป็นสวนของผมเองครับ เป็นบ้านสวนนะ อยู่ในสวนนี่แหละ ปลูกผักสวนครัว ปลูกผลไม้ไว้กิน มีขนุนต้นบักใหญ่พี่น้อง เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ก็อยู่ในนี่ครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับ วิธีเก็บใบแก่ของผักหวานออกนะครับ เราต้องเก็บใบแก่ออกให้หมดนะครับ แล้วมันก็จะแตกยอดออกมาใหม่ ผักหวานเนี่ยต้องถึงฤดูกาลก็ต้องเก็บใบแก่ออกให้หมด ริใบรูดใบให้เบิดครับ แล้วก็มันก็จะแตกยอดพงยอดออกมา เราก็จะได้เก็บยอดขาย ครับ นี่คือใบแก่ของผักหวาน เราเก็บรูดใบทิ้งเลยครับ เรารูดใบออกทิ้งให้หมดเลยครับ ใบแก่ เพราะว่าผักหวานเนี่ย ถ้าให้มันแตกยอดใหม่ เราต้องมีการรูดใบออกให้หมด เพราะว่าผักหวานก็คือพืชชนิดหนึ่งเนาะนะครับ โดยการหายใจทางใบ พืชเนี่ยมันจะหายใจทางใบเด้นะครับ เราต้องเก็บใบแก่ออกให้หมด เพราะว่าผักหวานเนี่ย เฮาเก็บใบออกเบิดยอดเบิดแล้ว มันก็จะฟ้าวแตกยอดแตกใบมาเพื่อจะได้มาหายใจนะครับ พอเก็บใบแก่ออกให้หมด เฮาก็ให้น้ำ ปล่อยน้ำใส่รากใส่ต้นเอาไว้ มันก็จะฟ้าวดูดน้ำ กินน้ำ แล้วมันก็จะเร่งแตกยอดแตกใบออกมาใหม่อ่อนๆ เราก็จะเก็บขายได้นะครับ เพราะว่าถ้าเฮาบ่เก็บใบแก่ออกเนี่ย มันก็จะไม่แตกยอดใหม่ให้นะครับ เพราะฉะนั้น วิธีให้ผักหวานแตกยอดได้ตลอดทั้งปีเนี่ย เราต้องเก็บใบแก่ออก ออกให้หมดเลย ดึงทิ้งเลยครับ รูดทิ้งเลยใบแก่ พอรูดใบแก่ออกปั๊บ เพราะมันก็จะไม่มีใบหายใจ มันก็จะฟ้าวเร่งแตกยอดออกมาใหม่ นั่นแหละครับ คือวิธีการให้ผักหวานแตกยอด ถ้าเราอยากให้มันแตกยอดตลอดทั้งปีนี้ก็ได้เลยนะครับ ก็ต้องรูดใบแก่ออก มีใบแก่เท่าไหร่ก็รูดทิ้งให้หมด มันก็จะเร่งแตกยอดใหม่มาตลอดทั้งปี วิธีการมันบ่ยากครับ เพราะนอกจากนั้นเราก็ต้องให้น้ำเนี่ยนะครับ หลังจากที่เรารูดใบแก่ออกให้หมดแล้ว รูดใบแก่ออกแล้วเราก็ต้องให้น้ำพี่น้อง ให้น้ำมันก็จะฟ้าวกินน้ำ มันก็จะฟ้าวเร่งแตกยอดแตกใบออกมา เราก็จะได้ยอดอ่อนของผักหวานที่นะครับ ไปแกงอร่อยนะครับ นี่คือผักหวานป่า แต่ผมปลูกเองอยู่ในบ้านครับ นี่ดูสวน วิธีการก็ขึ้นกำแพงครับ นี่ขึ้นมาบนกำแพง กำแพงรั้ว หรือว่ารั้วกำแพงผมเองนี่แหละ ขึ้นมาแล้วก็มาเก็บ นี่นะครับ ยอดทั้งหมดเราก็รูดใบแก่ออกทั้งหมดนะครับ มื้อนี้ก็เตรียมรูดใบออกซื่อๆ เนาะนะครับ อีกประมาณสัก 2 สัปดาห์เนี่ยน่าจะได้เก็บยอดขาย เก็บยอดแกง ส่วนมากก็บ่ค่อยได้ขายดอกครับ ผักหวานก็จะไว้กินเองแล้วก็แจกจ่ายเพื่อนบ้านไปบ้างครับ ขายก็ไม่ได้ขายเท่าไหร่ครับ มีทั้งหมดอยู่สี่ห้าต้นเนาะ ถ้าจะขายจริงๆ ก็ปีหนึ่งก็ได้เกือบเป็นหมื่นนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เตรียมรูดใบแก่ออกก่อน อีกสัก 2 สัปดาห์ ก็จะได้เก็บยอดอ่อนๆ ครับ รูดออกให้หมดครับ ถ้าเราบ่รูดใบออก มันบ่แตกยอดครับ นี่ผักหวานของผมเองครับ อยู่สวน เราทำเกษตรนะครับ เราก็ปลูกที่เราชอบนั่นแหละ เราอยากกินอะไรเราก็ปลูกครับ ศาสตร์พระราชาเนี่ย นี่คือวิธีการรูดผักหวานป่า ผู้ใดที่ปลูกผักหวานแล้ว ผักหวานบ่เป็นยอดเนาะ บ่มียอดแกงนะครับ ไม่มียอดผักหวานอ่อนๆ มีวิธีการก็คือท่านต้องรูดใบแก่ออกให้หมดนะครับ ถ้าท่านทำตามนี้รับรองว่าท่านได้กินยอดอ่อนๆ ได้แกงผักหวานแน่นอน บางคนอาจจะปลูกผักหวานแล้วไม่รู้จักว่าวิธี เอ๊ะ ทำไมผักหวานมันไม่ค่อยมียอดนะครับ บางคนอาจจะไม่รู้จัก อาจจะมีต้นผักหวานอยู่แล้ว ก็ขอแนะนำครับ ให้รูดใบแก่ออกให้หมด รูดใบแก่ออกให้หมด แล้วก็เราก็ให้น้ำ ลำต้นมันก็จะดูดน้ำเข้าไป ไปเลี้ยงนะครับ อีกสัก 7 วันมันก็จะเริ่มออกยอด ก็ผ่านไป 14 วันนะครับ หรือว่า 2 สัปดาห์น่าจะได้แกงยอดผักหวานอ่อนๆ ครับ พี่น้องที่เบิ่งช่องดุษฎีชาแนลก็อย่าลืมครับ กดติดตาม กดติดตามช่องให้ด้วยครับ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ นี่คือผักหวาน นี่ ผักหวานป่าครับ มีทั้งหมดเนี่ย ตอนนี้อยู่มี เดี๋ยวนับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีทั้งหมดแปดต้นครับ ผักหวานป่า มีทั้งหมดแปดต้น ตอนแรกก็ปลูกอยู่สามต้นเนาะนะครับ มันก็แตกรากออกไป มันก็เกิดขึ้นมาใหม่นะครับ รากมันยาวไปถึงไหน มันก็จะแตกออกมาก็เกิดต้นใหม่ขึ้นมาเรื่อยครับ ก็ได้ทั้งหมดแปดต้น ก็กินตลอดทั้งปีครับ เก็บขายก็ได้ปีละประมาณ 10,000 ได้อยู่เนาะครับ เก็บผักหวานขาย นี่คือวิธีการครับ พาทุกท่านมาดูผักหวาน นี่ครับ ท่านต้องดึงยอดออกให้หมดนะครับ ดึงใบแก่ออกให้หมดเนี่ยครับ อันนี้คือให้ท่านได้ดูเล็กน้อยครับ ก็ต้องเก็บใบแก่ออกให้หมด เก็บหมดแล้วอีกสักมันก็จะเริ่มแตกยอดออกมา เราก็จะได้กินผักหวานแบบอร่อยๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องดุษฎีชาแนล ท่านก็จะได้ชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ กดติดตามกดเป็นกำลังใจด้วยครับ สวัสดีครับ